อย่ามาก้าวก่าย
ครับ
คือเข้ามาตรงนี้อย่าหวังผลนะจะมาให้เด็กดึงก่อนอะไรก่อนที่นี่ไม่เอาเรื่องพวกนี้
ครับ ครับ
มวยขึ้นเวทีทุกตัวต้องสู้จริงแพ้ชนะไม่ว่ากัน
อืม
แพ้ก็สู้เขาไม่ได้เดี๋ยวมาทำใหม่ แล้วก็ห้ามล้มเด็ดขาด
ครับ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นถ้าไม่ล้ม ขอบคุณ
อ่า
รู้ เราเรียกว่าซื่อสัตย์ต่ออาชีพแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องพึงสังวรว่าถ้ามีใครมาจ้าง
ครับ ครับ
หรือใครมาล้างสมองหรือมีใครเริ่มมาปลุกปั่นว่าล้มมวยเฮ้ยอย่างงู้นอย่างนี้แหละ ไม่ล้มแต่ต้องมาบอก
อ่า
ถ้าไม่บอกถือว่า มีความผิดร่วมกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเด็กทุกคนจะเข้าใจกติกา ไอ้นี่สาเหตุมันมาจากไอ้สีเมืองในวันนี้จะต่อยรองคู่เอกกับแสนธนงแก้วสำริดที่ช่อง 7
ครับ
เข้าใจว่าจะเป็นวันประมาณวันอังคารหรือวันพุธ
ครับ
ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยมวยเนี่ยซ้อมอยู่ที่รัตนาธิเบศร์ และเห็นก็เข้ามาดูมวยซ้อมเสร็จกันเย็นก็ไปสนาม ออกจากสนามกลับบ้านพอพรุ่งนี้บ่ายก็เข้าค่าย พอเข้าไปรู้สึกจะเป็นวันพฤหัส เด็กมันก็บอกแล้วนะครับมีคนมาจ้างผมล้มนะ จ้างมึงยังไง มันบอกว่าให้ล้มที่วันที่ต่อยวันอาทิตย์นี้ช่อง 7เนี่ยแล้วว่าถ้าผมเอาก็เดี๋ยวตังมาวาง ก็แล้วมึงว่าไงผมก็ไม่รับปากอะไร แต่มันให้เบอร์โทรศัพท์ไว้อะไรไว้บอก เอาอย่างนั้นมึงไปบอกมันเลย บอกว่าพรุ่งนี้ไม่ให้มันเอาตังมาวางมึงถ้าไม่วางไม่เอาอ่ะ มึงก็บอกแล้วเดี๋ยวมึงไม่รู้ มันวางมึงเยอะเท่าไหร่มึงเอามายิ่งเยอะๆ
อ่า
กูให้มึงหมดอ่ะ
เออ
ไม่มีใครมาเอามาทัวร์มึงหรอก
เออ
มึงเอาให้มึงไว้ใช้ มันก็พอวันศุกร์
ครับ
ก็เข้าไปพอเข้าไปบ่ายๆไป พอสักค่ำๆมัวตา ไอ้พนมพร กับไอ้สีเมืองเนี่ยน้ามันมาแล้วอ่ะ แล้วมันอยู่ไหนมันอยู่ที่ทางนอกมันเป็นโต้รุ่งอ่ะ
ครับ
ตรง ไอ้ทุกวันนี้ที่มัน เป็น ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลลาดไอ้เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์
อืม
ไอ้เขาเรียก ข้างปั๊มน้ำมันมันเป็นจูโด
ครับ
ผับอะไรนะนั่นแหละตรงนั้น พอมันมาแล้วอยู่นะก็บอกมึงไปบอกมันเลยบอกให้มันเอาตังมาวางหลังค่ายหลังสนามมวยนะมืด เพราะว่าตรงนี้รับตังไม่ได้เดี๋ยวมีคนเห็น
อืม
ปรากฏว่ามันไม่เอามันไม่ยอมวาง มันมาแท็กซี่เขียวเหลืองนะ
ครับ
แต่ไม่ใช่แท็กซี่ที่เรียกมานะแท็กซี่ของพวกมัน
อืม
ผลที่สุดมันก็ เอาไอ้นี่ไอ้หานี่ขึ้นรถไปเลย
ไอ้นักมวยเหรอ
ไม่เอามาวางเอาไอ้สีเมืองเนี่ยไอ้ตัวนักมวยขึ้นรถมันไป
อ่า ครับ
บอกว่าเดี๋ยวไปขึ้นไปคุยกันไอ้พนมพรก็วิ่งจู้ตัวในค่ายบอกมันนะมันเอาพี่หูดใส่รถไปแล้วไปทางไหนไปทางปั๊ม
อืม
เราก็บอกลูกน้องว่า ขับรถตามไปช้าๆขับรถอ้าวพอไป เฮ้ยมันไม่น่าจะ ไปทางนู้นตรงๆมันไม่มีรถดีกว่ามึงเข้าปั๊มดูดิ
อืม
พอเลี้ยวเข้าปั๊มจะรอให้หาเห็นเลยเพราะรถมันไม่ติดฟิล์มเลย
ครับ
ไอ้สีเมืองนั่งอยู่ เบาะหลังในรถเนี่ยก็นั่งอยู่ ก็เลยเราก็เลยเอาให้ลูกน้องวนออก มาตั้งลำใหม่ทีนี้มันจังหวะว่ารถเนี่ยมันไปเข้าไปอยู่ในซอก เราก็เฮ้ยมึงเอารถบีบมันเลย เอารถบีบเสร็จก็ลงไปก็คือไอ้เราเนี่ยกะว่า เดี๋ยวออกมาที่มึงมาคุยดิ
อืม
พอไปถึงปุ๊บ อยู่ในรถปั๊บพอไอ้สีเมืองมันเห็นมันก็พุ่งออกเลย
ครับ
พอพุ่งออกไอ้พวกนี้มันก็ลักษณะไม่ยอมลง มันก็จะ ขับรถออกนี่มันติดอ่ะทำได้จะหนี
อืม
จะหนีก็ได้มันก็ยิงอยู่ในปั๊มนั่น
อืม
พอถึงป้งป้งป้งก็หล่นพูออกมาเลยพอพูมันก็มาหล่นทางนอกอีก
ยิงเลย อ่า
ใครยิงได้ยิง
โดนละ ว่า
แล้วไอ้พวกนั้นเป็นไรบ้างครับไม่เป็นไร
ใคร
พวกนั้น
ของมันน่ะเหรอ
ไอ้คนจ้างอะ
ก็มันมาสี่แต่ว่าพอเห็นรถมาเนี่ย
โดนไหมโดน
มันวิ่งหนีเข้าป่าไปหนึ่ง
อ๋อ
วิ่งหนีตัววิ่งหนีเข้าป่าไปได้
อ่าอ่าอ่า
แต่ที่คาที่อยู่ทั้งในรถคนหนึ่งนอกรถคนหนึ่งแล้วก็ไปตายโรยบายคนหนึ่ง
อืม
3 ศพนะที่ว่าไอเฮียดังสนั่นวงการมวยเป็น
เอาจบ
<laughs> เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ของวงการมวยที่ว่าไม่ต้องร้องว่าโอ้ช่วยทีมันมาจ้างมวยผมมันไม่มีนายโยธินไม่เคยร้องแรกแหกเชย
เออผม เออ ผมว่าตำนานแล้วเนี่ยเรื่องเล่า
ทำไมแล้วยิงแม่นจัง
เอาก็มันใกล้แค่นี้
อ๋อคิดว่ายิงปืนเก่งอย่างเดียวนะ
ผมไม่พวกที่รุ่นเก่าๆเมืองสยามเขาเล่าให้ฟังอะ
ไม่ใกล้ๆแค่นี้
ตอนผมเข้ามาเป็นนักข่าวใหม่
ใช่ไหมก็ดี <laughs> กูคนแรกกูลงขัน50,000แล้วพวกเฮียเสงสิงโบเบ
ลงขันคืออะไรครับ
ให้ได้เองใช่ไหมครับ
ก็คือหมายถึงว่า พวกหัวหน้ามวยใหญ่ๆทุกคนเนี่ยเอาตังมาช่วย
ช่วย
ว่า
เพื่อสู้คดี
บอกเนี่ยต้องอย่างนี้ไอ้เหี้ยเพราะไม่รู้จะทำอะไรกับไอ้พวกอย่างนี้นี่ใช่ไหมล่ะถ้าไม่ใช้แผนเนี่ยไม่มีใครปรากฏว่าพี่ใหญ่ยิ่งยง
เออ
ครับ
ประธานชมรมเนี่ยพี่ใหญ่ยิ่งยงพี่ใหญ่บอกเฮงเว้ยมานี่เรียกไปคุย เอาไม่เอาวะเนี่ยแต่เนี่ยทุกคนรวมแล้วเนี่ย ผู้เกียรติประพัฒน์ด้วยอะไรเนี่ย
โอ้โห
สรุปว่ารวมแล้วเนี่ยน่าจะได้เงินอ่ะก็ขี้หมูขี้หมา4-5 แสนได้แน่เขาทุกคนเต็มใจช่วย
อืม
พอไหมครับ
ไว้เพราะมึงทำเพื่อวงการมวยเราก็บอก
สุดอะ
อย่างนั้นขอบคุณทุกคน แต่อย่าให้รับปากอะไรเดี๋ยวผมขอปรึกษานายหน่อย ก็คุยกับนาย นายเขาก็ฟังเดี๋ยวบอก ก็กลับไปบอกพวกเราทุกคนเลยในวงการมวยขอบคุณ ที่ว่ายังเอาใจช่วยกันแล้วก็ให้เห็นความถูกต้องว่าเราทำเพื่อวงการมวยจริงๆ
ครับ
เออ
อืม
เราไม่ได้ไปเกเร
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าทุกคนไม่ต้อง
ครับ
เอาดิ
ลูกพี่จัดการเอง
อืม
ไม่สัมภาษณ์
ก็นั่นแหละพอวันที่50พอปุ๊บมาแล้วก็ขึ้นไปเซ็นแล้วก็ลงแล้วก็ไปเจอไอ้คนที่วิ่งหนีไป ที่วิ่งหนีไม่ได้คนนึง
เขาว่าไง
ทำไงทำไง
ก็คือให้มันมาให้การไง มันก็ไม่ยอมมาให้การ
อ่า อ่า
เราก็บอกให้มาให้การมันก็ไม่ยอมมาให้การ จนต้องบอกเอาอย่างนี้ว่ามึงกลัวไม่ปลอดภัยมึงบอกมาเลย
อ่า
มึงมาแล้วมึงจะตำรวจคุ้มกันมึงกี่คน
อ่า
เดี๋ยวเอาไปตำรวจไปคุ้มกันมึงเลยแล้วเอาไปส่ง ให้การเดี๋ยวให้มึงไปส่งในที่ที่มึงปลอดภัยเลย
ครับ
มันก็ไม่เอา
อืม
มันก็บอกผมรู้ผมไปผมก็ไม่ได้กลับ ผมไปผมก็ต้องตาย
อืม
ไม่มีตายไม่มีใครจะไปมึงมาเลย เอางั้นนัดเจอกันพอขึ้นไปบนโรงพักพอเห็นว่ามันก็นั่งก้มกราบตีน
อืม
แม่มันก็ร้องไห้แม่มาด้วย
ครับ
ขอชีวิตลูกอย่างเดียวขอชีวิตบอกไม่มีอะไรไม่ต้อง
อืม
เองช่วยมาให้การนั่นแหละเพราะมึงอยู่ในเหตุการณ์
อ่า
มันก็บอกว่ามันไม่รู้เรื่องมันถูกตีสลบไปมันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นมันไม่รู้เรื่อง
อ่า ประมาณนี้ก็จบ
จบ
อ๋อตอนนั้นนักมันโดนนักมวยตะลุมบอลด้วยใช่ไหมครับ
มันไม่ได้โดนหรอก มันวิ่งเข้าป่าหายไปแล้วแต่
ก็อ้างว่าโดนตีสลบ
มึงก็มึงหมดสติแล้วมึงจะเห็นได้ไงว่าใครยิงใครยิงใครยิงมึงก็ไม่เห็นเรื่องเหตุการณ์เนี่ยใช่ไหม